ให้รู้ว่าเซียนเลย อายเขา
<laughs> เอาบ่ได้เป็นมืออาชีพปานนั้นเนาะ มาเซียนหยัง ว้าว หวีใหญ่ดีนะ กล้วยหน้าแล้ง สมกล้วยหน้าแล้งแล้วเนาะ หวานคักเด้ หน่วยน้อยๆ จั่งซี้
คิดฮอดพ่อใหญ่
พ่อลาวมักกินกับยายเนาะ ยายเฒ่า
เป็นกัน อันโดน
คักแท้วะ นี่หวีนี่งามนี่ มาละ แป๊กละ แป๊กมาละ นาน
จัดตารางเรียนหรือยัง
จัดแล้วค่ะ
กินข้าวหมดไหม
มาดูกล้วยหนู
แล้ว
กล้วยสุก
ว้าว
กล้วยสุกค่ะ
แม่ แม่ หนูว่าตรงนี้มันดูแบบมีน้ำเยอะมากเลยนะ
ยาง ยางกล้วย
อ๋อ มันคือยางเหรอ และมีคนนั่งดูเราอยู่ข้างๆด้วย น่ะ น้ำตาล วันนี้เห็นดวงจันทร์
เรามาลุ้นกันว่าจะมีกี่หวี ลุ้นกันว่าจะมีกี่หวี
แม่ แม่ แม่ดูนี่ดิ
เอารอให้หนูเล่นด้วย อ่ะ หนูดีมาดูนี่ นับดูซิได้กี่หวีแล้ว
ตอนนี้ได้ วุ้ย สอง
ปาดจากข้างในออกข้างนอก ค่อยบ่ถืกหวีอื่น
แล้วแม่จะเอาน้ำสีแดงๆนั้นไปทำอะไรอะคะ
ไปรดต้นไม้ค่ะ
โอ้ย ต้นไม้แข็งแรง
ใช่ ยังไงเล่นน้ำ พูดน่ะ เรื่องกล้วยกล้วยจ้า หนูดีได้กี่หวีแล้ว เอา นี่
โอ้ หวีนี่ใหญ่มาก
โอ้ ดูนี่สิ
ถลอกที่ขึ้น
เอา ถลอก โอ้ย
ถลอก
พ่อ ไฟจะพังแล้วน่ะ ห้องรับแขก
ทำไมอะ
มันกระพริบกระพริบอะพ่อ มันกระพริบแล้วแสงมันเบาลงอะพ่อ
เอาหวีนั้นอย่าให้ถลอกนะ
ตอนแรกแสงมันจ้า สงสัยพ่อคงต้องเปลี่ยน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่
เก้าหวีเหรอ
เก้าหวี
โอ้ ได้เก้าหวี
ได้เก้าหวีพ่อ